คำว่าฮักปั้นมาด้วยใจบ่ได้ใส่ดินเหนียวปั้นปอ ดึกทิ่มเข้าป่าแล้วเก็บมาแช่น้ำเอาตีนยำจนหนำใจปานขี้ตม มุนอุ้ยปุยจนบ่มีหม่องดียังมีหน้ามาสัญญาลมลม กลับมาคืนดีเพียงแค่มาเชยชมของตายสิเฮ็ดจังใดก็ได้บ่ โอ้ยน้อให้มาคิดต่อตั้งให้ความหวังมือละน้อยแล้วมาปาทิ่มไว้ให้หายจอยบ่ตาวคืน โอ้ยน้อใจสะอื้นคืนคมหนีบ่มมคมบ่วิดฝากชีวิตไปผิดคนหลุดตนซาดเจ้าของเด โอ้ยน้อ